อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งพิมพ์มาตรฐานของหลวงพ่อกวยนะครับ ออกวัดโฆสิตารามชัยนาท อันนี้จะเป็นพิมพ์นางกวักพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงน้ำมัน เป็นพระอีกหนึ่งพิมพ์ที่เป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับ อันนี้ สวยงามเลย นี่เราอิงตามหนังสือเล่มนี้ได้นะครับ เป็นพิมพ์มาตรฐานแล้วก็ขนาดพระจะตรงกัน สภาพสวยงามสมบูรณ์เนื้อจะเหมือนกับพวกพระสมเด็จเลยครับ เนื้อหาจะเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นผงน้ำมันเนี่ย เนื้อหาเหมือนกัน น้ำมันแบบเดียวกันเลย พุทธคุณจะเด่นด้าน โชคลาภด้านเมตตานะครับ สายเมตตาสำหรับคนค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนี่ ใช้ดีมากๆ